อ่าตบมือหน่อยครับนั่นแหละฮะเอาละครับ คู่ที่หกของวันนี้ครับ บิ๊กแมตช์ของ D สองเลยดีกว่าไหมฮะ
มันแน่
ใช่ครับ
มันสูสีเหลือเกินเนี่ยบอกเลย
เป็นทางด้านปากแก้วครับพบกับทางด้านหอม FC ที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่เลยครับ
รู้สึกคุณชอบแนวนี้นะ
ดูแต่งตัวด้วย
ล็อกนะล็อก
ไม่ได้แบบว่าฮิปฮอปอะไรด้วยนะ
ล็อกนะล็อก
แต่ได้ทุกได้ทุกแนวนะ ยกเว้นอินเดียนะ อินเดียไม่เอา
Hello what's up มาครับโอ้โหวันนี้ ปากแก้วครับเต็มสูบเลยครับแล้วก็ทางด้านหอม FC นะฮะ เรียกว่าเต็ม
มันๆหน่อยดิ
เต็ม อะไรนะ มันเค้นมันเค้นอยู่มันเค้นอยู่
มัน อ๋อมันเค้นนะ เค้น
เออ ตีสู้ครับหอม FC ครับเมื่อกี้ปากแก้วสู้
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เขาไม่ได้ตะโกนว่าอะไรนะเขาตะโกนอะไรรู้ป่ะจ่ายค่าไฟด้วย
เออ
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 เนี่ยเขาบอกเนี่ยเออ
จ่ายซื้อโทรศัพท์ที่ พี บี โฟ
เออจ่ายค่าไฟด้วยเฮ้ย
เอ้ ย
แซวเล่นครับ
คุณไปติดตามเพจเขานะมันบันเทิงมากเลยนะเพจเขา ฮาดีผมชอบ
เอาละเกมเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านหอม FC ครับเป็นฝ่ายเขียนเริ่มเล่นครับ ในสั้นๆเลยครับระวังกันด้วยนะแต่บอกเลยครับป๋าแก้วครับวันนี้มากันฟูลทีมเลยครับ
อ่า นั่นแหละครับ นี่เจ้าบีทนะฮะหาจังหวะไม่ดีเท่าไหร่ครับ
รักครับให้มาต้นครับเปลี่ยนมาทางขวาไม่ได้ครับ
เป็นอาร์มครับอาร์มมาแล้วไหลมาทางขวาลูกนี้
อ่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินเห็นชัดเจนครับ
นั่นแหละครับได้ฟาวล์ครับ
เราจะพากันอย่างมันๆเลยครับคู่นี้ครับ
เป็นเจ้าโบ้นะ
วุ้นเจ๊ทรายทำให้ผมคึกได้ขนาดนี้ครับ
อร่อยจริงอร่อยอร่อยครับผมว่าสู้วุ้นเป็ดได้สบายเลยครับโอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้วุ้นรูปหัวใจครับเป็นหัวใจเจ๊ทรายครับเป็นหัวนมอดุลครับ
ไป มันเดินมาถึงนี่เลยครับน้ำทองครับ
อ่ะ โอเคดูยิงลูกนี้ไม่ได้ครับแม่กดไม่ลงครับ นี่เป็นเอกนะครับพี่เอกกัปตันทีมนะเล่นดีครับ
ใช่ครับ
ทีเด็ดของทีมครับผู้ปล่อยคลิปเด็ดประจำทีมด้วยครับ
ถูกต้องครับ แม่วันนี้นี่อยากให้หนอนน้อยมาไม่มา
นั่นนะเสียดายครับ
หาระวังกันด้วยนะ ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับบอกเลยครับ มาครับ เป็นลูกฟรีคิกของทางด้านป๋าแก้วครับ
ครับ เอาให้มันระเบิดไปเลยขยี้มา
ไข่จี้ไปเลย
มาลูกนี้พี่รักอ่า
รักครับ มาที่โกฮังครับ
นั่นแหละครับเออเป็นนักเตะหน้าตาดีนะครับ
ใช่ครับน้องลิงน้อย
นี่ฮะเจมมาอีกคนนึงครับโอ้หล่อครับ นักเตะทีมนี้ผมคัดหน้าตามาแล้วครับสำหรับทีมฝาแก้วครับ
ใช่ครับ
ผมก็คงผ่านนะครับถ้าผมไปนะ
เอาละเจมส์โอ้โหลูกนี้ยังดักได้ทันครับ
ต่อพงลงเป็นตุงนะฮะผู้รักษาประตูครับพี่ต่อพงนะ เอาครับได้ฟรีได้ทุ่มนะสำหรับ ปากแก้วครับบางนัดครับอย่ายืนบังสัญญาณไมค์ผมนะ
เอาอีกไหมตอง เดี๋ยวกูประกาศให้ทีมนี้รู้ด้วยว่ามึงเอาแฟนมา
ครับกระตองอ่ะ
ตองอีกแล้ว
มาครับตั้งเตะเตะยาวมาแล้วลูกนี้หลุดมาด้านซ้าย
แม่เจ้าบอมครับ
โอ้ยปั๊มอยู่กับทางด้านตั้มครับ
เป็นลูกทุ่มของทางด้าน
ปากแก้วครับ ไม่ฮะ
ยกขึ้นมาลูกนี้ครับระวังกันด้วยครับ
ไอ้เจมมา
แม่ได้ลูกขยันครับฟาวครับ
โอ้เจมมา เจมมานี่ก็เฟี้ยวฟ้าวจริงฮะบอกเลยครับ หน้าตาหล่อครับ ผม เอฟ ซี เลยครับบอกเลยแฟนผมชอบครับแบบนี้เมียผมชอบครับ
มีการเปลี่ยนที่นั่งครับสำเพ็งครับ
ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขามาเล่น
ทำเลมันไม่ได้ครับ
ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วสำเพ็ง
ถูกต้องครับ
สำเพ็งนี่นะ
ขยับมาตรงนี้ก็ได้ครับ
ผมรู้เลยว่าสำเพ็งเชียร์ทีมไหนอะครับผมรู้นะครับ <laughs> มาครับ ฟรีคิกครับลูกนี้ อยู่ที่บอลเป็นพี่ตั้มของเราปั้นโอ้โห
แม่โอ้โหบอกก่อนเลยครับป๋าแก้วครับพระหัสที่ผ่านมานี่ครับ แม่เอาชนะมาได้ด้วยครับลีกวันพฤหัสของเราครับ
ใช่ อ่าใช่ชนะหนอนน้อยป่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วหนอนน้อยนะ
พี่ตีมาช่วยด้วยพี่ตี
อะอะไร อ๋อ มึงอะไร <laughs> มาแล้วครับ ช่วงนี้ยังไงโอ้ได้หรือเปล่าครับ ได้ฟาวครับ โอ้ มาเน่มาเน่น้ำมัน มันเป็นน้ำมันเขาเรียกน้ำมัน กินแล้วมันจะมันนะ
โอ้ยจังหวะนี้ครับ
ขอขอบพระคุณกับน้ำใจสำเพ็งนะ
แม่ ใช่ครับ ตอนแรกคิดว่าเขาเตะเร็วแล้วเขาคงจะรีบกลับครับ
ไว้วันหลังผมมาซื้อข้าวผัดไปฝาก
ครับแต่จริงๆแล้วเขายังอยู่ต่อครับ เอ้า แหมลูกนี้โยนมาก็เลยไปหมดเลยครับออกข้างครับ
ไม่คู่สุดท้ายวันนี้เป็นดีสองด้วยไงบางพึ่ง
ใช่ครับ
บางพึ่งกับอาวุโส มาครับ
ถูกมาโกฮังครับ
แม่
แม่ขาอ่อนไปเฉยเลยครับ
นั่นแหละฮะ ปกติแกจะชอบมองขาอ่อนนะฮะโกหัง
อ่าแต่วันนี้ครับ
ใช่ครับขาอ่อนเองฮะ
อ่อนเองนะ
<laughs> ไม่รู้ทำอะไรมานะฮะสงสัย
เข้าห้องน้ำครับ
นั่งเสื่องซึมนานไปหน่อย
ปั้นโอ้โห
โอ้โห
แม่เจ้าต้นครับยังฉลาดนะ
สีผมพี่แบ็คแกนี่เจ็บปวดจริงๆฮะ
ใช่ครับ
สามสีแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด
ขอสีส้มนะ
โอ้โห
หน้าครับขอสี
นี่สามสามสีแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมีม่วงมารอบหนึ่งนะ ทางพึ่งนี่มาแล้วนะพี่เบิร์ดมานะตีประตูน้ำครับพี่บิงมานะ ยังไงครับลูกนี้ตวัดมา เตะทิ้งออกมายังติดโกหังซัดไปอีกทีก็ได้เตะมุมเป็นการปลอบใจ
มาแล้วเจม เจม ลูกนี้แม่เล่นสั้นๆกันครับระวังกันด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้ฉลาบครับ เตะไปติดครับแล้วได้ทุ่มเลยครับทางด้านหอบ FC ครับ
เอาเลย <laughs> อาม ไหลมาลูกนี้เบิ้ลคืนครับ
เอาเองครับ แม่จะแหวกไปลักใหญ่กว่าเยอะครับ เหลี่ยมดีกว่าแล้วคืนมาแล้วตักลูกนี้ออกมาไม่มีไหลครับ
อ่ะ เตะทิ้งไปเลยฮะ ได้เป็นลูกทุ่มครับ
โอ้โหแม่กระโดด ลูกนี้ครับสกัดได้ดีครับ
ผม ผมกำลังแปลกใจกับเสื้อพี่โด้แกอยู่นะฮะด้านหน้ายี่สิบแปดครับด้านหลังแปดสิบแปดครับ <laughs> มันเขาสับสนอะไรบางอย่าง <laughs> มาครับเตะมุม โยนเข้ามาตรงนี้โอ้โหพักอกลงมาไม่ดีเท่าไหร่ครับซัดมาเต็มที่
ปี๊ด
โอ้โห ถ้าบอลตกพื้นทีนึงนะรับไม่ง่ายนะ โอ้โห กาดจังหวะได้ดีจริงๆนะทั้งที่ เสียหลักไปแล้วครับ เนี่ยบีทผู้รักษาประตูครับ แกทำได้ทุกอย่างครับตั้งแต่ซักผ้าครับผัดข้าวให้เมียครับ <laughs> มาครับอ่ะเดี๋ยวกูช่วยขอบคุณมากครับสำเพ็งครับน้ำมันนะฮะ ผมช่วงนี้ดีเซลราคาลงนะฮะ เอ้า ยังไงครับ ได้ฟาวครับสำหรับหอบครับ
มันนุ่มมากครับ เฮ้ยสีเพลงมันเออจ้ะ
มันต้องไล่มันต้องไล่
จ้ะ มาอีกแล้วครับแม่สายเต้นเลยกูอะ
มันต้องไล่ เมื่อกี้จังหวะป๋าสั่งพอดีเล่นเสียงเบาเมื่อกี้อ่าต้องช่วยกันนะ
โอเคครับ
มาครับจ่ายคืนมาตรงนี้ ไม่มีอะไรแล้วกูทำเสียงตกใจทำไมวะเนี่ยพี่เอกโยน โอ้โห
โอ้โหแม่เจ้าบอมครับแม่ลูกนี้ส่งแรงแต่ว่าจ่ายอย่างนี้ครับผมไม่ไหวครับ
มัน ไม่ไหวอะ บอม บอมนี่ตัวจี๊ดเลยนะ
ทำไมฮะ
อ่ะเล่นดีฮะ
อ๋อนึกว่าพยาธิครับ
พยาธินั้นตัวตืดครับ ไม่อยู่ ตายนะมุกเนี่ย
ไปสู่กระทะกับกูไหม
กูก็ว่างั้นแหละวะ ไม่ต้องการอะไรมากครับบอกว่า ขอแค่โต๊ะละแก้วพอครับเบียร์ผมขอกินฟรีแค่นั้น
แม่พูดถึงเกมโดยรวมตอนนี้สูสีครับ
ได้ครับ
อ่า
แย่มาลูกนี้แหนมบิดเลยฮะ
โอ้โห แม่ อาจจะโดนบอลครับแต่คุณมาด้านหลังครับฝาวครับ
ใช่ฮะ เจ้าบอยนะเบอร์สิบนะฮะผมไม่แน่ใจ เป็นโหลดอยู่นึกว่าไม่ใช่ครับ
อ่าแล้วเป็นฟรีคิกของทางด้านปากแก้วครับต้นนะตักขึ้นมา
ต่อโอ้ยเฮ้ยโอ้โหต่อพง
อ้าว โอ้ เจ้าเอกไม่ให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ
เมื่อกี้ต่อพงนะตกใจครับ
แม่เจ้าแบ็ค
พี่เขารับสกรีนเสื้ออยู่นะฮะ มาโกฮังลูกนี้ยังติดอยู่ครับเก่งครับกับโกฮังเตะทิ้งไปเลย
เตะทิ้งไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุมครับเล่นเร็วมาเต็ม
บอล
แม่ไม่ถึงครับ
แหมใหญ่จริงๆฮะ ไหลมาอย่าโด้ครับไม่ได้ครับแม่ ได้ทุ่มครับนี่ครับพี่รักครับ แกกลางคืนด้วยนะพี่รักครับ
อะไรนะ
เล่นกับเราพฤหัสนะฮะแกลงประจำเลยฮะโอ้โหต่อพงครับรับซอง ไหลมาให้กับบอมครับ เปลี่ยนฝั่งมาตรงนี้ก็ยังติดอยู่ดีครับอ้าวบอยบอยกับต้นบอยได้
บอมเปลี่ยนมาครับโดนะฮะ
เออใช่
เข้ากลาง
โอ้โห
แม่เกมเร็วมากเลยครับตอนนี้ครับ
นี่มันดีสองเหรอครับเนี่ย ผมงงมากเลยครับมันไม่น่าใช่ดีสองนะฮะเล่นกันอย่างนี้ครับ
เจมไปไม่ได้ก็คืนหลังมาเลยครับแล้วซัดลูกนี้ก็ติดบล็อกนะ
เออเออเออ
เออมันเริ่มเข้าที่ครับ
มากูช่วยกูชอบอยู่แล้ว
ได้หมดถ้าสดชื่นครับขอบคุณสำเพ็งเป็นอย่างสูงครับ
วางบอลยาวมาตีเกมมา
มาละ หมออยู่ที่รักครับมองแล้ว
นี่ฮะ หมอรักครับ
คืนนะทำไมมันเป็นหมอทุกคนเลยวะ
ไม่รู้กันที่นี่มันชอบหมอดูอะไรที่ชื่อเกี่ยวหมอดูจะบอกหมด
ดีไหมไม่มีคนชื่อนวด
โอ้ อันนี้นี่มัน ต่ำเลยครับโอ้โห อาจารย์อาจารย์โอมให้ฟาวแล้วครับแหมมันมันมันพันนะ แต่ตอนนี้ผมลิ้นพันกันเลยฮะ กินแล้วมันเพลินจริงๆมาปั่นมาลงนี้โหนโอ้โห
ใช่ครับ เอาแล้วครับ
โอ้โหนำแล้วหอก
เกมสนุกแน่นอนครับ
โอ้ยบอยครับขึ้นโขงคนเดียวเลยฮะ
แม่
ใช้ความสูงครับ
นาทีที่สิบเอ็ด ต้นครับ แม่ต้องแก้เกมหน่อยครับป่าแก้วครับ แต่เวลาค่อนข้างเหลือเยอะครับบอกเลยครับ
เมื่อเมื่อกี้บอยขึ้นคนเดียวเลยตัวสูงด้วยครับได้เปรียบครับ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟ
ไปไป
เตะตั้งเตะขึ้นมาครับสำหรับป๋าแก้วไม่เป็นไรเวลาเหลือเยอะครับ เหลือไม่
อ่า ลูกโอ้ยระวังกันด้วยครับ
เหลือไม่กระทำชำเราอีกสามสิบนาทีเลยฮะ
ใช่ครับเอาละลิงน้อยครับไม่ทุ่มครับปล่อยให้รักทุ่มครับ
ลิงน้อย ลิงน้อยคือเฟสเหรอ
เฟสครับ
อ๋อดีเลยผมเดี๋ยวผมจะไปดู
เขาอาจจะแซวกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมจะไป follow เขานะฮะ
ลิงน้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กครับ
ไหนไหนครับไหน
น่าจะมาไหมฮะ
มานะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ผมชอบวิธีการเล่นของโกฮังมากเลยครับเขาเป็นไอดอลผมเลยนะคุณรู้ไหมเพราะผมชอบดูดราก้อนบอล
ผู้ตัดสินได้เปรียบครับเล่นต่อเลยครับบอมครับ
บอมธนิน
บอม
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหปลาช่อนอีกแล้วฮะ
ปลาช่อนคืออะไรครับ
ลุยสวนครับ
ลุยสวนนะฮะชิบหาย
เนี่ยวันนี้โอ้โหดูเลยฮะ คู่ท้ายก็อย่าดูเพลินนะ
ใช่ครับ
คู่ท้ายก็น่าจะสนุกนะอาวุโสมาปิดเกมให้เราอีกแล้วครับ ล่าสุดที่ชนะไปแล้วนะ มา ตั้งเตะขึ้นมา มาครับมาที่เก่งครับ พี่เก่งจ่ายเอกครับ เอกลูกนี้ชิปมาให้บอยโอ้โหใหญ่จริงๆนะสูงมากด้วย โด โดช้าไม่ได้ครับโอ้โหบอยต้องเบิ้ลคืนไปตั้งกันใหม่ที่เอกครับ เอก
แม่จะไปเองแต่ลั่นครับ
หลุด นั่นนะ ต้นนะ อ่า เหมือนวันนี้ปักแก้วตัวสำรองจะไม่มีไม่มามาไม่เยอะนะมาน้อยนะ ทุ่มมาให้กับอาร์ตครับ จริงๆทีมปักแก้วนี่ถ้าใครวินัยนี่ป่าไม่ให้เล่นด้วยนะ
ทำไมครับ
ดูดูรู้เลยฮะแล้วเตะแต่ละคนนี่วินัยดีมากเลยนะ ประเภทขี้เมาอย่างผมคงเตะไม่ได้
อ่าใช่ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ คือรักใจรักฟุตบอลจริงฮะทีมนี้นะหอ เอฟ ซีนี่ก็ ฮาตลอดเลยฮะโดยเฉพาะเพจของเขาเนี่ยฮะผมติดตามตัวเพจเขาอยู่เวลาเขาอะไรขึ้นมานี่ผมต้องอ่านทุกทีเลยฮะ
อ้าวบอมครับสวยเลยครับ
ยิง
ใส่เลยลูกนี้โอ้โหรับสบายครับ
โอ้โห บีทนี่ทำทุกอย่างจริงๆนะ
อ่า
วันนี้โอ้โหหนูต้องเป็นตัวสำรองอยู่นะฮะชอบลงครึ่งหลังนะประตู ที่หนูของเรานะ ครึ่งแรกนี่ไม่ค่อยได้ลงฮะเพราะว่าแกยังไม่ตื่นนะ โอ้โหมันเต็มไปหมดเลยฮะหอ เอฟ ซี พอนำรับแน่นๆเลยฮะ formation นะ จ่ายมาให้กับเจมมาต้องลงมาล้วงบอลนะดู พื้นที่สุดท้ายเข้าไปยากมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าทางด้านหอนี่แบบแพ็คกันแน่นเลยครับ
แล้วคือนี่รอสวนอย่างแบบพลาดนี่โดนเลยนะ
โอ้โหเจมทำได้ดีครับ
มา โอ้โหเจมมา
บอลอยู่ที่รักครับ มองแล้วให้สั้นๆครับ
ไอ้แบบ
ไปไม่ได้ก็ตั้งกันใหม่เลยครับ
ยิงลูกนี้หรือเปล่าโอ้โหยัดมาเลยเอ้าหลุดมาถึงโกฮัง หลุดเฉยเลยครับโอ้โห
เอาแล้วตีเสมอแล วครับป๋าแก้วครับ
แม่นาทีที่ ห้าครับ
แม่
โอ้ตีเสมอแล้วครับ
โอ้โหเกมค่อนข้างสนุกครับ
ใช่ครับคือคือเล่นอย่างรัดกุมนะแต่ว่า ดูแล้ว เฮ้ยโอ้โห นี่ แม่ลูกนี้ตั้งใจยิงเลยครับ ตั้งเตะครับ สำหรับ ผาแก้วครับได้ลูกโกคิก บีทครับ โดดมาตรงนี้ไม่ผ่านเอกครับต้นครับต้นช้าไม่ได้ครับโอ้โหแม่บอยเขาใหญ่จริงๆครับเอาแล้วต้น
โอ้โหแต่ต้นมีความเร็ว
โอ้ยลูกนี้
เจ็บครับแป๊บนึงฮะ
ถึงบอลก่อนนะ
กลางสนามดูเพื่อนด้วยครับป๋าครับ
โอ้โหดูเพื่อนฮะ บาลุยเองเลยฮะ ทุ่มมาแล้วครับอาร์มอาร์มไปได้ยังไงฮะโอ้โห
อ่าแล้วรักครับ
มือไปออกนี่ เปลี่ยนตัวเลยครับ ไม่ครับเอาเอาหาวลงไปเอาครับ วาไปแปดนี่วาครับแต่ผมจำผิดนะฮะ วาครับถ้าหาสี่นะฮะ วาลงไปครับ
ย่า
ฟรีคิกครับลูกนี้ครับนี่ครับกับตันเก่งครับ อาวุโสโอเคนี่มาแล้วนะโอ้โหมาแล้วนะยิงลูกนี้เลยโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
เวลาเหลือเท่าไหร่แล้วคุณตี
สองนาทีครึ่งครับผม
อ่าครึ่งแรกครับ
อ่าคุณถามใหม่ได้ไหมเวลาเหลือเท่าไหร่ถามจริง
เวลาเหลือเท่าไหร่ครับ
อ่าผมครับ เหลืออีกประมาณสี่สิบกว่าปีครับกว่าจะตายครับ
นั่นแหละฮะ
กูเล่นมุกเมื่อกี้ไงกูเพิ่งนึกได้นะเออขอบใจมากอย่างนี้มันอยู่ด้วยกันได้ขอบใจขอบใจมาก ตีประตูน้ำโอเคนะครับ ประตูน้ำ
ไม่โอเคเหรอ
เออโอเคไหมเขามาดูบอลทุกวันเลยนะตีประตูน้ำ
ไอ้แหลมอยู่ไหน
เพื่อนรักกันเลยนะเอ้าลูกนี้ยังแหมยังสกัดทิ้งออกมาได้ครับพี่ตั้ม เจมาเจมาเลี้ยงมาคนเดียวเลยนะหลุดมาด้านซ้ายช้าไปแล้วครับโอ้โหพี่เอกนี่เตะขาดเลยครับ เป้าหมายคงเป็นเพื่อนร่วมทีมแหละครับ <laughs> ว่าวาริกยิงลูกนี้ติดอาร์ม เป็นลูกตั้งขึ้นมาครับ โอ้เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะแต่ว่ารูปเกมนี่ป๋าแก้วครองบอลได้เยอะกว่านะครับ
ใช่ครับ
โอ้ดูเล่นบอลจังหวะเดียวครับ แหม่มันยากครับลูกนี้ ออกไปเลยครับได้ทุ่มครับ เกมค่อนข้างเร็วเลยนะฮะ ตั้มครับ โกหักเบิร์นมาไม่ผ่านนะบอลอยู่ที่กลางสนาม หวาครับบอลไม่ออกด้วยหวายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ แต่บางทีนี่ แต่บางทีการเข้าทำที่ มันหาพื้นที่สุดท้ายลำบากมันก็ต้องใช้วิธีการส่องเนี่ยแหละ โอ้โห
โอ้โหเจ้าแบงค์ลูกนี้ไม่ดีครับ
ออกบอลไม่ดีครับ
ใช่ครับ อาจจะโดนแป๊กๆครับ อ่ะแล้วไปลูกทุ่งกับป่าแก้วครับ
ไอ้แป๊กๆให้พวกผมสองคนเล่นนะครับ
ทำไมฮะ
มุกแป๊กครับ
ใช่ครับ
อ่าให้พวกผมเล่นดีกว่า
แต่เจ้าบอมโยนมาก็ไม่มีใครแล้วพี่ตีเปิดประตูมันพอดีเลยครับ
แม่เร็วนิดเดียวฮะ
เติมครับเติมครับอ่า
มึงไม่ค่อยแดกเลยนะ
ยกอ่า
มึงไม่ค่อยกินเลยนะ
เมื่อกี้มึงจัดไปนะ
ไม่หรอกผมรู้ คุณคออ่อนผมรู้
ของแค่นั้นน่ะไม่ถีบแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โหแม่เทปได้ครับ ยังได้อยู่ครับปากแก้วครับรู้สึกว่าทางด้านปากแก้วยังครองเกมได้ดีเลยครับช่วงท้ายครับ
หมดแล้วนะ โอ้เร็ว
อ่า ผู้ตัดสินก็เป่า